สวัสดีค่ะพี่พุษฎีสวัสดีค่ะ,คะวันนี้เรามายึดบ้านประโอสเรามาคุยกันที่บ้านประโอตค่ะเจ้าของบ้านไม่รู้ไปไหนเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะน้นทาเจ้าของบ้าน <Okay. S 2> เรามาพักทายคุยกันก่อนสองคนวันนี้เราจะมาคุยกับพี่พุษดีนะคะพี่พุษดีอยู่ที่แร็คววชิงตันโอ้เกือบจะบอกว่าโอเรกอนลวอยู่วอชิงตันค่ะ พี่พุษดีอยู่ฝากนู้นส่วนป้าอ้อยเนี่ยอยู่ฝานี้ของอเมริกาเวลาของเราต่างกันสามชั่วโมงค่ะแต่เราก็จูนกันได้แล้วเราก็จะมาคุยกันตามภาษาเมียฝรั่ง <c oughs> สายฝอนี่ภาษาฝาสายฝอได้รู้จักพี่ปุษฎีมาช่วงหนึ่งแล้วก็ทราบมาว่าก่อนที่พี่พุษดีจะมาอยู่ที่นี่เนี่ยพี่พุษฎีทําอาชีพอะไรมาก่อนตอนที่อยู่ไทยอะ อาชีพเรือจ้าคะ่ะครูค่ะว่าเป็นใครอ่าเป็นคุณครูนะคะเป็นมีนคุณครูครจานวนไม่น้อยนะคะที่มาได้สามีเป็นชาวต่างชาติอยากรู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรอะคะทําไมคุณครูหลายๆท่านถึงมาได้สามีเป็นชาวต่างชาติอืมจะตอบยังไงดีมันก็มันก็ขึ้นอยู่กับความคิดของแต่ละคนเนาะมันมต้องมีจุดเริ่มต้นใช่ไหมคะมันมีคนที่เขาเริ่มมาก่อนแล้วทําให้ พอได้เห็นการใช้ชีวิตของเขาแล้วเนี่ยเรารู้ว่าตอนเราสูงวัยแล้วชีวิตเรายังมีความหมายอยู่ไม่ไม่ไม่ได้ตั้งใจอะไรมากมายคืออยากอยากจะลองดูแบบเออฝึกภาษาอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้คิดจริงจังมีขนาดไม่ได้คิดจริงจังนะก็ได้ตัวเป็นๆมาแล้วอยู่มาด้วยการหลายปีมากแล้วด้วยเมื่อมาอยู่ที่นี่แล้วเนี่ยชีวิตความเป็นอยู่ที่นี่ กับที่ไทยอ่ะมันต่างกันมากมายแค่ไหน,นะคะมันไม่ต่างกันมากเพราะว่าชีวิตเราจะแบบชอบคล้ายกัน<ม>ชอบป่าชอบปลูกผักปลูกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยประเภทเนี้ยชอบเหมือนกันนี่คือจุดสําคัญที่เวลาที่พี่อ้อยกับโอ๊ตคุยกันเนะี่ยเรามากักจะในเรื่องนี้ถ้าคุณคิดว่าคุณจะหาสายฝอคุณต้องหาอะไรที่เขาเหมือนกับเราเราอยากพยายามปรับตัวเพื่อไปหาคนที่เขาไม่เหมือนเรามันจะอยู่ยาก พี่เขาอยู่มานานแล้วก็อยู่อย่างมีความสุขเพราะว่าไลฟ์สไตล์เราคล้ายกันทราบมาว่าพี่ชอบปลูกผักมันก็ไม่หมายความว่าอยู่ที่นี่แล้วมันจะปลูกได้ตลอดทั้งปีเพราะฉะนั้นในช่วงหนึ่งเนี่ยอาจมีจะมีช่วงเวลาที่ไม่สามารถจะปลูกผักไว้กินเองได้มีไหมคะมีช่วงแบบนั้นนะคะก็ช่วงเนี่ยต่อจากนี้ไปจะประมาณเดือนพฤศจิกา ก็ไม่ได้ทําอะไรแล้วถ้าเกิดว่าเรากลับเมืองไทยไม่ได้เราก็อยู่แต่ในบ้านอยู่แต่ใน,ในบ้าน,นาหน้าหนาวีมีฉลาดค่ะหน้าหนาวเริ่มตั้งแต่จริงๆแล้วเข้าหน้าหนาวเต็มที่คือเดือนธันวานะคะแต่ว่าตอนนี้ก็หนาวแล้วแหละแต่จะหนาวมากขึ้นในปลายเดือนพฤศจิกาที่ผูตตีมีแผนค่ะแผนการของเธอก็คือหนาวเมื่อไหร่ฉันกลับบ้านเพราะพี่ปุตตีมีสวนอยู่ที่ อุทยทานีค่ะแทนที่จะมานั่งทําสวนที่นี่ก็จะหนีไปทําสวนที่อุทยทานีจึกว่าจะหายหนาวแล้วก็จะกลับมาใหม่ดีมากเลยค่ะเป็นความคิดที่ดีมากเมื่อนั้นเวลาส,สาวๆที่มาดูที่นี่เชื่อว่าส,สาวๆจานวนไม่น้อยจะมีความสุขอยู่กับการปลูกผักปลูกหญ้าการทาสวนเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่มันคิดถึงบ้านเราเนอะมาอยู่ที่นี่มันคิดถึงบ้านเราไม่รู้จะทําอะไรก็ทําลแล้วมันก็เป็นความสุขและแถมยัง เอามาบางคนขายได้บางคนเอามาขายออนไลน์กับเพื่อนๆได้ด้วยพี่กุศลีได้ขายไหมฟ้าในช่วงที่ปลูกผักได้อะค่ะห้าปีมันเนี่ยเพิ่งขายได้ยี่สิบดอเนี่ยขายฟักทองบก็ได้ขายเห็นไหมฮะพอขายแล้วมันก็รู้สึกว่ามันเป็นการช่วยเหลือเพื่อนกูุใจภูมิใจในตัวเองที่มีปลูกผักยากมากแต่เมื่อปลูกได้เราก็ขายได้ที่ว่าปลูกที่นี่ปลูกง่ายกว่าเมืองไทยนะจริงนะ จริงโอ้โ oh. อะไรก็งามอะไรก็งามแต่เข oh, oh. กลับไปเมืองไทยนะอะไรปลูกอะไรก็ไม่ได้กินไม่งามเลยข้าวโพดก็ไม่ได้กินจริงๆรก็ไม่ได้กินเอความเข็นหัวอ้อยนะเพราะว่าอ้อยเองอ้อยอยู่ที่นี่เหมือนกันในส่วนของทาบ,บ่อบอ้อยแล้วปลูกอะไรไม่ได้แทบจะไม่ได้เลยแล้วก็ไม่งามปลูกได้ถึงพยายามธนุดูแลรักษาบางชนิดไม่ขึ้นเลยค่ะโดยว่ามะเขือ อยากกินมากมะเขือเปากมะเขือพวงมะเขืออะไรเนี่ยแต่บ้านพี่ปุษกลีปลูกได้พี่ปลูกมะเขือเปาะฟรีนี้ปมะเขืออะไรลักวี่ลูก,กลักวีอ่อ่โอ้ได้กินถั่วฝักยาวถั่วฝักยาวแต่พี่ปลูกถั่วพุ่มนะปลูกง่ายแล้วก็วไม่เปลืองพี่ไอถั่วพุ่มนี่นน่าจะเป็นถั่วพื้นเมืองที่นี่ใช่ไหมคะถั่วไทยถั่วไทยโอเหรอคะ แต่ถั่วที่นี่นะสําหรับบ้านป้าอ้อยแล้วปลูกถัว่วพุ่มที่นี่เป็นถั่วโลโก้เนี่ยงามมากเพราะฉะนั้นบางทีเราก็ต้องแอพพายเอาเนาะว่าที่นี่เขาสามารถปลูกอะไรได้แล้วก็เน้นไปปลูกทางนั้นนั่นคือเขตที่บ้านคือ,อ้อยอยู่ สวนบ้านที่ปุษฎีเนี่ยผักไทยหลายๆชนิดที่พี่เขาปลูกได้พี่จะส่งเม็ดไปให้จะเอาก็ถั่วพุ่มม่วงพุ่มไม่ไม่แต่ไรไม่ไรเดี๋ยวอ้อยใช้ถั่วโลโคพี่เพราะว่าปลูกทีอะไรกินไม่ทันมันซักซักทีมันออกกันเยอะมากเลยแล้วก็มีน้องๆส่งเม็ดเม็ดมะเขือมาให้ด้วยเม็ดมะเขือนี่ก็ปลูกทุกปีแต่ไม่เคยได้กินเลยไม่รู้มันกังมันเป็นเพราะอะไรเรื่องของความรักมั่งมาอยู่ด้วยกันสักพักแล้ว ความรู้สึกของเราถ้าเราจะเปรียบเทียบคือพี่พี่ปิวยดีเองก็เคยมีสามีคนไทยมาก่อนแล้วก็มีอันต้องแยกทางกันไปแล้วก็มามีสามีคนปัจจุบันซึ่งเป็นสายฝออยากสราบถึงการใช้ชีวิตคู่ระหว่างกันอยู่ร่วมกันกับสามีคนไทยกับสามีคนต่างชาติอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะคะเป็นเรื่องส่วนตัวความคิดเห็นของส่วนตัวทุกคนอาจจะไม่เหมือนกันทุกคนอาจจะ แย้งว่าเออไม่ใช่ต้องบอกไว้ก่อนว่าอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของพี่ปุษลีนะคะก็เลยยาำฟังว่าม,มันต่างกันยังไงมันลําบากกันคุณดีมันง่ายต่างกันนีงความรู้สึกของพี่นะคนไทยเราเหมือนว่าเราจะปฏิบัติตัวอาจจะเป็นบางคนก็ได้นะเพราะว่าพี่เจอสามีที่แบบเขาบังคับพี่ทุกอย่างคอนโทรทุกอย่างที่ สามีไทยแต่มาเน,นี่ยเราก็กลัวแบบกลแบบัวเขาจะคนวบเรากลัวจะแบบบังคับเราทุกอยาก่างเราก็กลัวจะทําให้นั่นก็กลัวเขาจะว่าทําให้นี่ก็กลัวเขาจะว่าอะไรเงี้ยพอตอนหลังพี่ก็รู้รู้แล้วว่าต่างกันนะเขาก็<ๆ>จะพูดเสมอว่าจะทําอะไรก็ได้เขาไม่ว่าอ,อะไรเขาไม่เคยว่าเราจะทําอะไรสามีไทยไม่ได้นะเราพูดผิดก็ไม่ได้คุยกับใครก็ไม่ได้ต่างกันอ่ะ มันอาจจะ,าจะเจอเป็นคนคนสามีไทยอะไรไม่ไม่ใช่ทุกคนก็เหมือนไปนั่นแหละอ้อยถึงไม่เกรื่นไว้ว่าอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวชีวิตที่ผุดสีที่เจอมานะคะอ้อยเชื่อร้อยเปอร์ซว่าทุกคนก็ มีความคิดเห็นอยากจะคุยเรื่องนี้มาคุยกันได้นะคะว่าความเป็นอยู่ที่มันต่างกันระหว่างครอบครัวคนไทยกับใช้ชีวิตกับครอบครัวที่นี่มันเป็นยังไงเรามาคุยกันเราแค่มาแชร์กันเราไม่ได้ตำหนิใครเราไม่ได้ว่าใครแต่ว่าเรามาเล่าให้กันและกันฟังบางคนก็อาจจะเออเหมือนกันบางคนก็อาจจะต่างันไปนะคะตอนนี้พี่กุศลีเองก็ไม่ได้ออกไปทํางานไม่ต้องไปทํางานอาชีพครูอีกต่อไปละเป็นแม่บ้านเต็มตัวแต่ การเป็นแม่บ้านของพี่ปุศวีไม่ใช่แค่คอยปรนในบัสามีดูแลบ้านเท่านั้นนะพี่ปุศวีก็ยังทำอาหารขายด้วยเวลาคนเขามาจ้างเพราะว่าฝีมือดีนั่นเองถ้าไม่ดีไม่มีใครมาจ้าง่ะพี่เขาไม่ได้ทำไปเสนอขายก่อนแต่มีคนมาจ้างให้พี่เขาทำเพราะว่าได้ชิมของอร่อยนะคะคือส่วนหนึ่งของกิจการกิจกรรมยามว่างที่พี่ปุษฎีม,มีอยู่ในปัจจุบันที <c oughs> นี้ในส่วนของสามีเองละ มันมีการได้ร่วมกันทำกิจกรรมยามว่างโดยการไปเที่ยวไหนมาไหนด้วยกันบ่อยแค่ไหนแล้วก็พี่ปุษฎีให้ความสำคัญกับมันมากน้อยแค่ไหนคะพี่ไม,ไม่ค่อยคิดให้ความสำคัญเรื่องการเที่ยวด้วยกันกิจกรรมมันเป็นไปโดยอัตโนมัตินะ่ะอย่างเช่นว่าไปต,ตกปลาไปปลูกต้นไม้บนเขาเราก็ไปด้วยกันตลอดว,วันไหนว่างไม่ได้จะต้องหาเรื่องไป ไปนชวนไปตกปลานี่พี่ชวนถ้าไปเที่ยวเนี่เขาชวนไม่น่า,<ล>าเชื่อเนาอหน้าตาสวยๆอย่างพี่บุษฎีจะชอบตกปลาแต่การตกปลาที่นี่มีกิปจิตรมจที่หลายๆคนเลยยอดคิดของคนที่นี่เนาะมันเป็นกีฬาขอ,อของคนอเมริกันนะเขาจะมีแท็กที่ติดตัวปลามาถ้าเกิดเราได้แท็กตัวนั้นน่ะ เขาก็จะให้รางวัลเท่าไรอะไรประมาณเนี้ยเป็นกีฬาเพรนันคือการแข่งขันกันเออใช่ใช่แล้วก็ปลานี่เขาเขาผลิตนะครับเพื่อให้คนกินไม่ใช่ว่าปลาธรรมชาติอ๋อที่ไปเป็นสถานที่เลี้ยงแล้วสถานที่เลี้ยงมันเป็นอะไไม่ใช่สถานที่เลี้ยงหมายถึงว่ามันเป็นหนองของธรรมชาติธรรมชาติของของเมืองของรัฐอะไรเงี้ยแต่เขาเลี้ยงดูปลาให้แข่งขันกัน กรมประมงอ่ะกรมประมงเขาก็จะเลี้ยงปามเอามาปล่อยเอามาปล่อยให้เราตกเขาเรียกปลาเท้าอืปลาเท้าด้วยปลาเท้าอร่อยค่ะปลาเท้าแต่ว่ากน้องเขาเรียกน้องปลาแซลมอนตัวใหญ่ี่แบบเนื้อเหมือนแซลมอนเลยสีส้มแบบนั้นคนที่จะไปตกปลาได้ต้องมีใบลายเส้นต่องซื้อลายเส้นต้องซื้อปีปีละครั้งปีละประมาณยี่สิบเก้าดอลพี่ซื้อนะยี่สิบเก้า แล้วของลุงมีตลอดชีพ่ะันขึ้นอายุอายุคนมันจะมีแบบตลอดชีพด้วยเลยไหมมีไหมไม่รู้พี่ไม่รู้อันนี้นะแต่พี่ซื้อปีลของลุงอ้อยมีตลอดชีพหรืออาจจะอยู่ที่รัฐต่างกันที่รัฐก็ได้วรากัจะออกไรในรักเสียนแล้วตกปลาแซลมอนนี่สนุกที่สุดอืมแล้วกินบป่าตกมาแล้วกินกินโหอร่อยอร่อยที่นี่ไม่มีมีแต่ขายแพงด้วยปลาที่ขายอ่ะเป็นปลาเลี้ยง จะไม่อร่อยเท่าบปลาที่เราไปตกปลาที่เราไปตกเปนปลาธรรมชาติโอ้ยใกล้บ้านพี่ภูษดีจะไปขอจะไปขอชิมเราอยู่ใกลกันเลยมโคลงมีแม่น้ำใหญ่น่าสนุกนะอ๋อสนุกแล้วก็มีสเนกลิเวอร์อีกที่หนึ่งคือปลาแซลมอนเดี๋ยวเล่าเล่าวงจรให้เล่าวงจรชีวิตปลาแซลมอนไหมบางอาจบางคนอาจจะไม่รู้ปลาแซลมอนเนี่ยนะมันจะขึ้นมาวางไข่ ช่วงฤดูก่อนก่อนก่หนาวมากเนี่ยอม่าก่อนหนาวเนี่ยมันจะขึ้นมาวางไข่มันจะมาจัดทะเลมันจะขึ้นที่สูงไปเรื่อยๆตามกระแสครับขึ้นไปแสนน้้ากลับขึ้นไปโอเคขึ้นมาวางไข่ในในแม่น้ําอ่ะพอวางไข่เสร็จแล้วมันก็ทั้งตัวผู้และตัวเมียมันก็จะตายตายอันนี้เป็นตัวอ่อนมันก็ไปโตขึ้นโตขึ้นมันก็ลงทะเลไปไปตมทะเลแบบ พอพอได้โตที่จะมีไข่แล้วขึ้นมาเอกมาวางไข่ี่เยนอย่างนี้ยคือถ้าเราไม่เอามากินมันก็ตายแต่แต่ปาประมงเขาจะเอาตัวที่แข็งแรงนะกระโดดขึ้นไปนีคล้ายเขื่อนอ่ะอี่เพราะหลูอพันปลาให้ไปอยู่ในเขื่อนอยู่ในเขื่อนปลาไซมอนนะ่ะนะลูกมัน เพราะเพราะโตพอมันโตเสร็จแล้วเขาก็ปล่อยลงทะเลไปอีกประมงที่เนี่ยจเยนะเขาจะจัดธรรมชาติให้คนกินน่ะดีมากที่อยู่ในทะเลสาบทะเลเลยทะเลน้ําเค็มเลยทะเลจริงจริงอ่ะเพราะปลาไซมอนที่มันลงไปในทะเลแล้วเนี่ยเขาไม่ได้จับมันกินส่วนมากเขาก็จะมาจับมันในช่วงที่มันขึ้นมาออกไข่แล้วเนี่ยพอออกไข่เสร็จแล้วเนี่ย พวกมันถ้าเราไม่จับก,ก็คือมันตายเขาก็จะอนุญ<ต>าตใ<า>ห้จับตรงนี้<ต>คนละตัววันละตัววันละตัวก็เป็น,<ค>นชีวิต